เริ่มจากตั้งแต่เปิดกล่องเลยนะคะ ตรงนี้จะมีแถบแม่เหล็กนะคะ มันจะปิดสนิทนะคะทีนี้เราก็เปิดขึ้นมาค่ะนี่ AS เซตนี้เป็นเซตแรกเลยนะคะ ที่แถมชาร์จนะ ชาร์จคือบอกเลยว่าน่ารักมาก เดี๋ยวแม่ค้าจะตั้งให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง ขอวางไว้ตรงนี้ นะคะ แอบทาสีไว้ให้ดูแล้วนะคะ อันนี้ทา2รอบทั้งหมดนะ บอกเลยว่าพาสเทลคือแน่นมาก คือทารอบแรกจริงๆได้แบบนี้แล้วค่ะ แต่ก็ตาม step เนาะต้องทา2รอบ เห็นไหมคะ แน่นแบบ AS เซตนี้สีค่อนข้างแน่นมากเลยอะค่ะ แน่นเลยแล้วก็มีสีไซรัปด้วยนะ เดี๋ยวแม่ค้าจะบอกไซรัปมีสีเขียวนี้นะคะ ไซรัปเขียวนี้หายากนะคะ ไม่มีขายแยกเลยนะ ก็ค่อนข้างจะมีสีแปลกๆเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกัน แต่ที่สวยมากๆแล้วแม่ค้าชอบคือสีพาสเทลค่ะ น่ารักไหม ทาไม่สวยขออภัยนะคะ นี่สุดฝีมือแล้วล่ะ นี่แล้วก็ยังมีไซรัปแดงกับแดงมะเหมี่ยวด้วยเป็นไซรัปทั้งคู่นะคะ สีปี๊ดๆอย่างม่วงเขาก็น่ารักอยู่นะ สีเหลืองเหลืองเนี่ยน่ารักแม่ค้าชอบมากเลยอ่ะให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ โทนแดงจะมีประมาณนี้นะคะ นี่ ที่เด่นๆของเขาแม่ค้าว่าคือแดงสดนะ แดงสดคือดีมากเลยอะ เขียวมิ้นท์โอเค แล้วก็มาดูอันสุดท้ายนะคะ เน้นไปที่สีปกติซะส่วนใหญ่จะมี glitter แค่ 3 อันนี้นะคะ ก็น่ารักดีค่ะ อันนี้มันจะเป็นแบบ glitter ประกายรุ้งอะค่ะแม่ค้าว่าตัวนี้น่าจะต้องทาทับสีอื่นเนาะ มันถึงจะน่ารัก ส่วนเงินกับทองบอกเลยว่าเด็ดมากค่ะ สวยจริงๆ สวยมาก วิ้งแบบเนี่ย วิ้งดีมากค่ะ และเขาก็ยังมีไซรัปดำด้วยนะ มีสีกะทิไว้สำหรับให้ทำลายหินอ่อน และที่สำคัญที่แม่ค้าชอบคือสีโทนธรรมชาตินางสวยจ้ะ นี่ ชมพูธรรมชาติสุดๆ นี่ นูดเนิร์ดทุกอย่างมีครบนะคะ ก็ถือว่าเป็นเซตที่แบบครบในเซตเดียวอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆแล้วอะราคาถูกสุดเลยค่ะ ตั้งแต่เราเคยขายมา เพราะเขาได้เป็น 15 ml ด้วยไง ราคาเท่ากับแคนนี้เลยอะแต่แคนนี้ไม่ได้ 60 สีเนาะ พอๆกัน <laughs> อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะโชว์ตัวชาร์ตต่อเนาะ แล้วก็จะทาสีให้ดูให้เห็นเนื้อสีกันชัดๆไปเลยนะคะ รอแป๊บนะคะ มาถ่ายชาร์ตให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ เห็นไหมน้องพาสเทลเขาทาชาร์ตมาดีมากค่ะ professional สุดๆ สมกับเป็นโรงงานใหญ่ขายดีนะคะ เราต้องยอมรับเขาจริงๆว่าเขาจะทำแบบดีเขาก็ทำแบบได้ดีมากๆ นี่ค่ะ ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ ตั้งง่ายๆเลยเนาะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะแบบห่อ bubble ไปให้อย่างดีนะ ยังไงได้ไปเนี่ยคือคุ้มมากค่ะเซตนี้บอกเลยว่าแบบได้ไปตั้งโชว์ที่ร้านได้เลยค่ะ สำหรับการเลือกทาสีนะคะแม่ค้าเลือกสีเด่นๆมาให้ดูกันเลยค่ะมีสีแดงสีเหลืองมัสตาร์ดสีเงินสีดำแล้วก็สีขาวนะคะอ่ะมาดูกันเลยนะคะ เริ่มจากสีเหลืองมัสตาร์ดกันก่อนนะคะถ้าทาแล้วรอบแรกเนี่ยสีชัดก็แสดงว่าสีเอาอยู่มาดูกันค่ะว่าเอาอยู่ไหมโอ้ชัดอยู่นะคะเนี่ย แม่ค้าว่าโอเคเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะขออบแป๊บหนึ่งนะคะจะได้ไม่ไหลโดนมือ แล้วสีต่อมาที่เราจะดูกันนะคะ สีเหลืองถือว่าชัดดีค่ะรอบแรกก็คือชัดเลยนะดูนะคะชัดดีมากๆเลยค่ะต่อไปสีแดงนะคะปกติเป็นคนไม่ชอบสีแดงนะคะเพราะว่าเกิดวันจันทร์วันจันทร์ไม่ถูกกับสีแดงค่ะแต่ก็สีของ AS รอบเนี้ยสีแดงเขาสวยจริงๆค่ะโดยเฉพาะแดงสดอดทาให้ดูไม่ได้จริงๆค่ะดูสิคะน้องสวยมากๆเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวขออบแป๊บหนึ่งนะคะสวยจริงค่ะสีเนี้ยแนะนำเลยนะคะ ขวดก็น่ารักเนอะดูสิเห็นไหมคะขวดเขาอะสกรีนตัวเบอร์ไว้ติดกับขวดเลยนะคะซึ่งปกติการสกรีนเบอร์แบบนี้ต้องผลิตเป็นหมื่นขวดขึ้นไปนะคะแม่ค้าเคยแอบถามมาแปลว่ารอบนี้ AS เขาเล่นใหญ่จริงๆค่ะก็คือเขาอะ คงผลิตแบบเป็นหลายๆหมื่นเซตอะค่ะดูโหยทำทั้งทีก็อลังการงานสร้างตลอดนะคะ AS เนี่ยต่อไปสีเงินนะคะเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่าสีเงินเป็นยังไงนะคะ ทากันเลย โอ้สีเงินก็โอเคนะคะถือว่าใช้ได้เหมือนกันเลยนะ ค่ะแล้วเดี๋ยวก็รอดูกันนะคะต่อไปก็จะเป็นสีขาวนะคะสีขาวเนี่ยแม่ค้าจะไว้คัดสีเลยนะสีเซตไหนดีไม่ดีรอดไม่รอดก็ดูที่สีขาวกับดำนี่แหละค่ะโอ้ทารอบแรกก็ชัดเลยนะคะสำหรับสีขาวน่ะแม่ค้าว่าสีขาวเนี่ยเพ้นได้เลยนะคะเพราะว่าชัดแน่นดีมากเลยค่ะทาไม่ยากนะคะแต่แม่ค้าทาไม่เก่งนะถ้าไม่เรียบขออภัยนะคะ อ่ะ ขออบสักครู่นะคะต่อไปจะเป็นน้องสีดำนะแต่สีขาวเขาดีจริงไหมคะแอบชอบนะเนี่ยปกติเป็นคนชอบสีขาวค่ะต่อมาน้องสีดำนะคะดูซิจะสู้สีขาวได้ไหม สีดำเนี่ยรอบแรกแพ้สีขาวนะคะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลยค่ะ แต่ก็ถือว่า not bad นะใช้ได้อยู่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวจะอบแป๊บหนึ่งเราก็เดี๋ยวจะทารอบ2ทั้งหมดแล้วล่ะจะได้ไวขึ้นหน่อย แล้วระหว่างที่รออบนะคะแม่ค้าก็จะโชว์ตัวของแถม3ขวดก่อนนะ ก็จะมีแถมตัว base ตัว top แล้วก็ตัว care gel นะคะ จะมีอักษรอยู่ตามข้างๆแบบนี้เลยนะ ตัวสุดท้ายคือ top ค่ะ แถมไปเลยจ้ะเน้นๆจุกๆ3ขวดจ้ะ คุ้มก็คุ้มถูกก็ถูกแล้วยังแถมอีก โถคุ้มแบบนี้ไม่เอา AS แม่ค้าไม่รู้จะบอกยังไงละค่ะดูเนื้อกันดีกว่าสำหรับตัว base นะคะ เป็น base ธรรมดานะ เนื้อเหลวปกติค่ะ ไม่ได้หนานะ ต่อมานะคะ คือตัว top นะ top ก็แม่ค้าว่าปกตินะคะ แต่เดี๋ยวดูว่าจะเป็น top อะไรเนาะ ส่วนสุดท้ายเป็นตัว care gel ค่ะ ก็จะเหนียวขึ้นมานิดนึงนะ ใช้ได้ค่ะ มาทาสีกันต่อดีกว่าค่ะ รอบนี้ทารอบที่2แล้วนะ สำหรับกลิ่นไม่แรงนะคะ รอบนี้โหยเหลืองมัสตาร์ดชอบมากเลยค่ะ คือสวยมาก สีแดงจริงรอบเดียวอยู่นะคะ แต่ตามพิธีเนี่ยก็คือ <laughs> ทาให้ลูกค้าก็ต้องทา2รอบแหละเนอะ แล้วเดี๋ยวจะมาลอง glitter กันต่อนะคะ โอ้โหแดงสวยมากเลยอ่ะ ย้ำนะคะว่าแดงสดเซตเนี้ยชนะสีแบรนด์อื่นเลยค่ะ โอ้ยน้องเงิน ทา2รอบก็คือแน่นกึกค่ะ เอาอยู่เลย ส่วนสีขาวเนี่ยจริงๆไม่ทาก็ได้แต่แม่ค้าก็ทาให้เรียบเพราะเมื่อกี้แอบทาไม่เรียบ ลนนะคะ เวลาถ่ายให้ลูกค้าดูก็จะลนนะ ทาแล้วก็จะมือสั่นนิดๆเนาะ เรียบละจ้ะ ได้อยู่ สีดำให้โอกาสแกอีกรอบนึงนะ ว่าทา2รอบแล้วคือเอาอยู่ไหม เฮ้ย ทา2รอบนางเอาอยู่ ทึบสนิทดีค่ะ สีดำ โอ้ย ฉันปลื้มเซตนี้มากเลย คือดีนะคะ ดูกัน ทีนี้แม่ค้าจะอบยาวนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลอง top ให้ดูด้วยนะคะ เพราะแม่ค้าก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ ว่า top ของเซตเนี้ย เขาแถมเป็น top อะไร เฮ้ย ขวดน่ารักเนาะ เห็นแล้วก็แบบ ชอบ นี่แค่ตั้งโชว์ที่ร้านก็สวยแล้วนะคะ ดีงามมากๆเลยล่ะ ใกล้แล้วนะคะ เดี๋ยวออกมาแล้วดูกันเนาะว่าสีอบแล้วมีการยงการย่นไหมเนาะ เพราะเมื่อกี้แม่ค้าก็ทาหนาอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ยน้องไม่ย่นเลย มาทา top ให้ดูค่ะว่าเป็นยังไง ดูซิว่าเป็น top แบบเช็ดหรือแบบไม่เช็ด เฮ้ยเนื้อนางก็หนาอยู่นะเนี่ย ไม่ได้บางแบบไก่กานะจ๊ะ top ดีค่ะ top ใช้ได้เลย คือ ปกติซื้อหวยไม่ถูกนะ แต่เวลาแบบสั่งของมาเนี่ย มักจะถูกค่ะ ไม่ค่อย คือนึกออกไหมแม่ค้าปกติอะเวลาสั่งของมาเราจะไม่เห็นของหรอกก่อนหรอกเนาะ ก็จะต้องสั่งมาลองก่อนใช่ไหม ได้ดูแต่รูปนะ ยิ่งกว่าลูกค้าอีกนะ นอกจากว่าเป็นแบรนด์ที่เราซื้อประจำเราจะรู้ว่าคุณภาพเขาดีอยู่แล้วอะ โอ๊ยมือแอบเลอะ <chuckles> เดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะ รออบปกติอะค่ะ ถ้าเราอบ top เนี่ยแนะนำให้อบ 60 วินะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ อบนานนิดนึงให้สีมันแห้งสนิทจะได้อยู่กันทนๆเนาะ แต่แม่ค้าว่าเงานะ เพราะเท่าที่ดูอะทาแล้วมันเงา เฮ้ยเงา สวย โอ้ยเป็น top กระจกจริงๆด้วยอะไม่ต้องเช็ดจ้ะ คือทาเสร็จได้เลยไม่ต้องเช็ดความแม่นนี้ ไม่ถูกหวยแต่ก็ตามนั้นจ้า
สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับคลิปรีวิวเซ็ต60 สีของแบรนด์ AS ค่ะ สีสวยน่ารักบอกตามตรงบอกหมดเปลือกทุกสิ่งของ AS ในวันนี้เลยนะคะ ยังไงไม่โดนแม่ค้าหลอกแน่นอนค่ะ เลือกกันได้ตามที่ชอบถูกใจเลยนะ อ่ะยังไงสำหรับคนที่ชอบให้แม่ค้าทำคลิปรีวิวดีๆ แบบนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กับ Channel i-nail beauty supply นะคะ และกดกระดิ่งเพื่อเตือนว่าเวลามีคลิปรีวิวอะไรในคลิปลิปโอ้ยตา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 ยนี่ถ่ายรอบที่ 5 นะบอกเลย <laughs> ก็อย่าลืมมากดกันนะคะ กดเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้านะ แล้วแม่ค้าสัญญาว่าจะขยันให้มากขึ้นและทำคลิปออกมาให้บ่อยให้เห็นกันชัดๆให้ได้มากที่สุดนะคะ ขอบคุณที่มาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ